สุดท้ายแล้วเราตายก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง นี่คือโพสต์ของบอสบอยสิริชัย ผู้นำหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเพิ่นเป็นคนที่มีความคิดความอ่าน หรือว่าวางแผนอนาคตได้อย่างสวยงามค่ะสำหรับบอสบอยซ้อแอนอรดีค่ะ ล่าสุดพี่น้องคะบอสบอยสิริชัยนะคะ ได้ควงนะคะภรรยาซ้อแอนอรดีนะคะ ไปทำสิ่งสิ่งนี้ถือว่าเป็นมหาบุญเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ แล้วทั้งสองคนค่ะเพิ่นได้ไปเอิ้นว่าเป็นการบริจาคบริจาคร่างกายอวัยวะทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายนะคะ ให้กับสภากาชาดไทยค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่นเมื่อถึงเมื่อถึงวันนั้น ถือได้ว่าทั้งสองคนนะคะเพิ่นมีใจอันงดงามแล้วเพิ่นก็ได้ได้โพสต์ออกมาเพื่อเป็นคติเตือนใจกับคนอื่นนำค่ะพี่น้องคะเพิ่นคนเฮานะคะ เมื่อถึงเวลานั้นแล้วก็เอาหยังไปบ่ได้สักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเพิ่นก็ได้ได้ไปทำถือว่าสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดพี่น้องค่ะ แล้วสำหรับบอสบอยซ้อแอนนะคะ ถือว่าเพิ่นมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมหมดบ่ว่าสิเป็นทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งอย่างเพียบพร้อมมาก แต่ที่เพิ่นมองเห็นสิ่งที่เมื่อถึงวันนั้นของทุกๆคนค่ะ เอาหยังไปติดโตไปบ่ได้เลยเพิ่นว่านะคะ เหลือแต่คุณงามความดีแล้วก็สิ่งที่เพิ่นได้ตั้งใจทำในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นมหาบุญเป็นมหากุศลนะคะ ที่เพิ่นได้มอบร่างกายเพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่คนอื่นนะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องคนเฮานะคะถ้าคิดได้ทำได้แล้วก็คิดดีทำดีค่ะ สิ่งที่ตามมานั่นก็คือคำที่เพิ่นได้สะสมบอสบอย ถือว่าเพิ่นเป็นคนมีการวางอนาคตของเพิ่นได้ดีค่ะ ทุกมื้อนี้นะคะ ปังบ่ไหวเลยสำหรับซ้อแอนบอสบอย ชีวิตรุ่งเรืองแฮงชีวิตไปได้สวยแฮงค่ะ แล้วทุกมื้อนี้ครอบครัวคือถือว่าเต็มแฮงพี่น้องอบอุ่นมาก เพราะว่าสิ่งที่ยังไม่เติมเต็มทุกสิ่งอย่างเพิ่นมีพร้อมแล้วเนาะพี่น้อง ทรัพย์สินเงินทองของนอกกายอย่างเพิ่นมีพร้อมหมด แต่สิ่งที่ยังบ่พร้อมก็คือบุตรนั่นเอง แต่ตอนนี้ถือว่าพร้อมมากๆ เพราะว่าพร้อมมากสำหรับช่วงนี้ค่ะ ได้มีน้องเพชรน้องพลอยนะคะ เพิ่นได้รับเข้ามาอุปการะ รับเลี้ยงเป็นบุตรแท้ๆของเพิ่นเลยพี่น้อง บุตรบุญธรรมก็เหมือนกับว่าเป็นบุตรแท้ขึ้น เป็นผู้ปกครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายพี่น้องคะนี่แหละค่ะสำหรับบอสบอยซ้อแอนถือว่าเพิ่นเป็นคนที่วางแผนอนาคตทุกสิ่งอย่างได้สวยงามอีหลีค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ราบรื่นแฮงยิ่งตอนนี้เพิ่นกำลังออกเพลงมาใหม่ค่ะสำหรับบอสบอยศิริชัยค่ะ แห่งแง่งแห่งงาม เป็นเพลงที่กำลังฮอตกำลังติดกระแสนะคะ ตอน เอฟ ซี บ้าน เอ บี นะคะ พลังเหนียวแน่นแฮงค่ะบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเพลงที่ออกมาอ่าสู่สายตาพี่น้องนะคะ ในเร็วๆนี้พี่น้องคะแล้วที่สำคัญค่ะซ้อแอนอรดีนะคะคือละสองงานก็มีพี่น้อง แล้ว เอฟ ซี ของพ่อของแม่ก็ว่าหลายแล้วเนาะค่ะ แล้วเพชรพลอยแห้งหลายแห้งตอนนี้นะคะสำหรับมื้อคืนที่ผ่านมาซ้อแอนอรดีนะคะอรดีแบนด์นะคะ ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่พัทยาโอ้ยพี่น้องคนหลายแฮงค่ะ ไปให้การต้อนรับกับซ้อแอนอรดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะนำเรื่องเล่าของสองสามีภรรยานะคะ ที่มีใจอันเป็นบุญเป็นกุศลค่ะ ได้มอบสิ่งที่ถือว่าเป็นประโยชน์กับสังคมมากๆค่ะสำหรับเพิ่นได้ทำเรื่องนะคะอ่าเอิ้นว่าอุทิศหรือว่ามอบร่างกายนะคะ ร่างกายให้กับสภากาชาดไทย ถือว่าสุดยอดอีหลีค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะยายสินำเรื่องเล่าวของทั้งสองคนค่ะ ออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะ